สวัสดีค่ะ และนี่ก็คือโลกของมาดามยุ้ยค่ะ แน่นอนค่ะ เราจะมาเจอกับวลีที่ว่าไก่งามเพราะขน ขนงามเพราะแต่งนั่นเอง แต่ว่าตอนนี้เรากำลังจะทำผมนะคะ ทุกคน แต่ก่อนอื่นเลย วันนี้มีเรื่องเล่าให้ฟัง เป็นเรื่องตอนที่แบบยุ้ยไปส่งรถให้ลูกค้า เคสแรกเลยนะ ที่ได้ไปส่งรถให้อ่ะ ก็อยู่ที่ต่างจังหวัดนะคะ แล้วทีนี้ เป็นเคสที่อีกหนึ่งเคสที่ประทับใจเลยนะ เราก็ไปส่งใช่ไหม เราก็ไปค้างที่นู่นใช่ไหมเช้ามาเราก็ไปส่ง เสร็จแล้วตอนเช้าเนาะ ลูกค้าพอดีช่วงที่เราไปมันมีงานงานวัดนะคะ เป็นงานประจำปีประจำหมู่บ้านนะคะ วันนั้นเราไปส่งรถ ซี ที เอ็ม หกศูนย์แปดห้า ดับเบิลยู รถขุดล้อยางอเนกประสงค์นะคะ ลูกค้าจะเอาไปใช้แบบรับจ้างขุดงานด้วย แล้วก็รับจ้างคีบไม้ด้วย เพราะว่าตัวรถของเราอะค่ะ ก็จะมีเอ่อหัวคีบแล้วก็หัวขุดขนาด ศูนย์จุดสาม คิว แถมไปให้ด้วยนะคะ นั่นแหละความประทับใจก็คือว่า ลูกค้าก็บอกว่า เอ้ยแลกเปลี่ยนไหมหรือว่าแบบไปกินข้าวด้วยกันก่อนไหมกินข้าวไหมอะไรอย่างนี้ใช่ไหม เราก็เลยแบบไปกินที่วัด เราก็เลยได้ไปร่วมทำบุญกับลูกค้าด้วยนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นมา สนิทกันมาเรื่อยๆค่ะ สนิทกันมาเรื่อยๆ มีแบบมีส่งของมาให้ด้วย ลูกค้าก็มีส่งของมาให้ด้วยแบบใช้รถของเราไปนะคะ แล้วก็ happy นะคะ แล้วก็มีแบบขอที่อยู่ส่งของมาให้ โอ้โห คือแบบดีใจมากนะที่เจอลูกค้าแบบนี้แต่ขอให้เจอลูกค้าแบบนี้แบบเรื่อยๆทุกเคสทุกเคสนะคะ แต่ที่ผ่านมาก็เจอลูกค้าที่แบบน่ารักแบบนี้เสมอเลย อ่ะเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน โอเค เดี๋ยวเราจะไปหาลูกค้านะคะ แล้วก็ฝากติดตามคลิปหน้าโลกของมาดามยุ้ยจะมาเล่าเรื่องการส่งรถเคสไหน หรือจะมาเล่าเรื่องอะไรนะคะ เกี่ยวกับรถ LONKING กดติดตามไว้เลยนะคะ วันนี้ขอตัวก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ